สวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกกับบริยานเด้อค่ะฝุ่นทั้งบ้านน้ำมองตกแล้วพี่น้องเอ้ย ที่ดินเต็มโทรศัพท์อยู่ ทั้งบ้านน้ำมองตกแล้ว หากลองเกี่ยวข่าวคือกันแต่ถ้าจะบริเกี่ยวเป็นพรก็มื้อเช้าเนาะ ถ้าจะเกี่ยวเป็นกรรมพี่น้องจ้า วันนี้สี่พี่น้องนะคะขาดอีกคนหนึ่งเนาะคัสันครบทีมนะครอบครัวเฮา ครอบครัวของเรามีเจ็ดคนนะคะ พี่น้องค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องของเราสัก เจ็ดเออหาคน พี่น้องหาคนบวกกับพ่อทำแม่ก็เป็นเจ็ดพอดีเจ็ดคนเนาะ อันนี้ก็พี่พี่คนรองนะคะ พี่คนรองแล้วก็สาวเอื้อแล้วก็น้องผู้หญิงแล้วก็น้องสาวหลา เกี่ยวเป็นกรรมอันนี้พี่น้อง โอ้ยว่าสิกู้คักๆเนาะเปียกเบิด เนี่ย เฮาก็สิเกี่ยวประดับเนาะพี่น้อง บ่เกี่ยวเป็นกามเออบ่เกี่ยวเป็นพร
มาแล้วมัน
โอ้ยสะอาดกะยามันเถาะ
โอ้ยพ่อจะพัดลมมาให้บ่
นี่ โอ้ย สายพัดลมว่าซั่น
โอ้ได้นอนขึ้นนอนจะบ่ได้ ไป
อะไรตุ้มค่ะ
โอ้ ดูหาบ่ได้ขึ้น นอนพลิกไปพลิกมาอยู่ห้อง
โอ้ยโทษโทษ
นะที่ไอ
ลงหัวจิกตีน
โอ้ มีแต่นอนกิ้งเกือกกิ้งเกือกอยู่
พี่น้องขออนุญาตด้วยกะ หันเกาะหันซ้ายหันขวา
พัดลมคืออะไรไม่รู้จัก
ไม่รู้จักค่ะ ใส่มานอนนี่จะคืนฉันยังบ่ได้ใส่พัดลมอะไรเนาะ
โอ้บ่ได้อีกเลย หนาวบ่หนาวก็เปิดพัดลมปะไว้ เคยเปิดแล้วมันเป็นอะไรมันมาเปิดมัน
บ่ได้เจ็บตาเปิดพัดลมนะให้ตาแห้ง
นอนที่แรกคือว่าบ่ได้ฮ้อนได้ดอก
น้องสาระ มาจะได้ครบทีม
สุขภาพก็ไม่ดีด้วยเปิดพัดลม
นอนไปนอนมาพอเหือสัตว์เหือลวงโอ้ยบาดตาย คือมันเปียกบัดตีบนี่ เข้าอิ่มโพดแล้ว
อืม สามสี่คนพี่น้องเดี๋ยว ไปไว้อ้วนไปไว้ไปไว้
ตัดแต่เต็มที่เลย ในกลางคืนกินแล้วน นอนเลยไปใช้บ่ได้
เกี่ยวข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
เบิดจะได้น้ำส้มบางลายจุดเบิด
ถ้าน้องสลาลงมาก่อน
มันก็โดนกินที่อยู่
ตั้งที่ใกล้ๆในกล้องก็ได้
กินมัน
เพราะว่าเพื่อเราเกี่ยวมาฮอดเนาะ
พอเดือนแล้วเด้อ
อาจจะพอดีเลย
แล้วก็พอดี ไม่ได้กินตั้งแต่ดำนา ไม่ได้กินจับจับ จับปลาจับปู แต่ดำนาไม่ได้กินเลยจับปลา
ต้มมันนะ นะแซ่บ
นั่นเห็นอะไรมาไอ้นี่แค่ว่ามันเอาไปว่าเห็นอะไรลีเอง ยังร้อยจัง เห็นกันอยู่ด่านนะพี่อันเล่นมาไปหาเห็น ยังร้อย อ้าวไอ้เล่ อันงานบอกมาแต่เหตุงาน มาจากเนี่ย
ถึงบ่ได้
เมื่อไปหาประเทศนั่นแหละวันยังวะ วันยังวะ
วันอาทิตย์เมื่อกี้นี่ วันอาทิตย์เมื่อกี้นี่
เออที่นี่แหละที่นี่
ก่อนหนูได้เห็นนะวัง ช่วง ก่อนออกพรรษา
ช่วงก่อนออกพรรษา
ก่อนออกพรรษาน้อยหนึ่ง
มื้อหนึ่ง
อืมวันออกพรรษานะ วัน วันวัน
เปิดมาเพ้อ
วันพุธบ่วะหรือว่าวันอะไร
เปิดมายังแล้วบัดจ้ะ อันนี้เราคือจ่อใช่ไหม
เรื่องนี้ได้เห็นงานเป็นหวยเป็นบอล
จ่ออันนี้ได้กู ถูกนะ
<laughs>
แต่ก่อนแล้วก็อ้วนเนาะไอ้เล่อ้วนในนาตะกี้เนาะ
อืม ห่างไงแต่หน้าตานี่จอยจอยเลย
แล้วบไดอ้วนไหน
เอาไป
หน้าตานี่แบบ
บ่นะตะกี้เราก็อ้วนแน่ตะกี้นะ
แต่ยังน้อยหันแมน
แล้วเต็มตะเกียบพ่อเราเนี่ยแล้วบไดอ้วนเลย
ตะกี้แล้วเราอ้วนแน่ได้เด้อมาหลินน้ำน้องใหญ่น่ะเราอ้วนในช่วงนั้นน่ะ
โอ้ยแต่ยังน้อยยังว่าอยู่แต่ยังน้อยอะนะ
เออกระติก
ข้าแต่ข้าเพิ่นไปกรุงเทพมานี่แบบบ่ได้
นี่เนาะอันนี้ก็ได้
หน้าตานี่แบบบ่ได้เต็มแบบ แบบโหบเลยโลด แต่กรุงเทพมา
บ่ได้นอนบ่เนาะชอบบ่ได้นอนบ่ว่าเบิ่ง
โอ้ยหนูวันนี้นอนตั้งเป็นน่ะ
คล้ายๆกับลุงเนาะ
อืม
ใส่แนวลุง ความจ่อย อ้าวร้อยมายังมาสันมาหับเขาเอาเขาเอา
ด้านตัวใด
สวรรค์เฮ้ย
การมุกดาหารสวรรค์
มามา
เอารถใหญ่นะไปเอา
ยืดกระมุนไปทางเดียวกว่าเฮียเอ๋ย
เนี่ย
ว่าเอาเฮียวีนี่เลย
หมุนเนี่ยไปทางเดียวเลย
มันมุนขาด
เฮ็ดง่ายอยู่เด้
นั่น
เนี่ย แม่นจะปิ่นขึ้นไปทางหน้า ปิ่นขึ้นไปทางหน้ามันอยู่เนี่ย
เอาก็ปิ้นไปข้างหน้าเลย
นี่มันปิ่นมาทางเดียวกันดูดิ
เนี่ยมันตกแล้วคุณแม่
ว่ามันดอย
แม่เราก็เลยมาหาหน่อไม้อีกเด้อ หามามือนา เละมาเอามือเบิดเลยแล้ว
แม่ดวงบ่แม่นี่ก็
แม่ด้วย
ให้ยั่วให้ด้วย
แม่งอ แม่งอหรือยังงยังงอเนาะ
ยายงอ
งอ
เรียกขูด
เอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ว่า
เอื้อยคอยไปใช่ไหม เกี่ยวนะนะ
ดูกันไป
อะไรของมึง
เกี่ยวนี่ เขามันมีปัญหากับเกี่ยวเป็นอย่าง
มึงไปซื้อห้านปลาเหล่นะวะ
เขา บอก
นี่แบบของกูเลย
จะซื้อเอารถแบบไหนมาว่า
มึงก็ไปโรงเรียนอื่นมึง
นี่แบบนี้เลยว่านี่นี่แบบนี้
บอก
เออกูซื้อราคาพัน
เออนะ
ไม่แน่เขาบอกขึ้นราคา
เก้าพันก็บ่ซื้อดอกแบบนั่นนะว่าบ่ได้ไม่ได้แบบโค้งๆแบบนี้ใหญ่ๆไม่ได้ใหญ่ตัวนี้
แล้วก็ไปหาเด็กเนี่ยมันตีเอา
เที่ยวเองหมด นี่ก็ใหญ่เท่าใด
หรือจะเอาคือขาดหรือจะเอา
โอ้เข่าเด้อทำไมโอ้มันเข่าแล้วเพราะนะเกี่ยวกันเอายังมากมากมากแค่
เกี่ยวใครเกี่ยวคุณแม่ตะกี้เห็นว่าด่านเกี่ยว สั่นๆกันเด็ดเลยว่าโอ้โห
โอ้ยเขาปัญญังเด้อเด้อ
เข่า ใส่กัน
เกี่ยวตีเกี่ยวนี่มันต่างกันได้
ใบจะเหลือเท่านิ้วมือ เกี่ยว ทนทานคุณทนทาน
เจ็ดนี้เด้อผู้ห้องสูง
ก็ว่าเข้าแล้วตะกี้เจอเกี่ยวมือว่า
มือสองตัว
ไปห้องทุ่งห้องซ่าแล้วก็ไปบัดนี้ก็ได้ พอแล้วเมื่อใต้เมื่อล่างพอแล้ว
ไปแล้วไม่ต้องกลับมา
อย่ามาใกล้เด้อมัน
บอกให้ตกใส่สวนมันอย่างเดียวก็บ่ฟังเออ
เจ้าบริโภคส่วนมากจะมาจากหละ
ตั้งโต๊ะเชตนาใช่ปะจ๊ะครับ
เออเจ้าส่วนมันจะมาจาก ฮะ
นึกเสียยังไงอ่ะ
เปิดเพลง
เปิดภาพเปิดถ่ายคลิปอยู่
มันถ่ายคลิป
ถ่ายจบยังเปิด เปิดบอกเปิดรถไม่ถ่ายคลิปก่อน
เปิดเปิดบ่คือหมูเพเปิดเก้า
จบข่าว
เก่า
จบข่าวในราชสำนัก
เพเปิดกา เก่าเก่า
อ้าวสัก
เขาโยนลงแม่น้ำคลองบนเพิ่นยังพัง
เก่า
เบิด
มึงก็ยังเกิดทันมึงว่าเก่า
มึงไงกับเก่าเลยอ้วน
โอ้ยเพลงก็ออกใหม่ครบปี
เฮ้มึงนั่นนะให้กว่ายัง
จะดอกบัว
ห้าวะ
แต่ข้าวอัน
ยังดอกจำปายังก็มี
ปูเยอะยาเยอะปู
อ้าวเพลงเก่าอัน
เพลง
นั่นแน่
นั้นนั้น
ก็ตั้งแต่ข้าวปฏิวัตินะ
ดนตรีเก่าจะมาร้องใหม่
แต่ข้าวปฏิวัติปูเพลงน่ะ
อุ้ยฮาบูบิ
กูยังบ่ทันละเป็นบี้อะครับ
<laughs> เป็นกล้าพูดวันเพลงคนอื่น
บ่เพลงจุบดูมันเก่าแบบ นี่ให้ดูในเกี่ยวข่าวก่อน
เราตัดดีแล้ว
ตัดงอมงอม เบิ่งนะกวน
เกี่ยวปะ
เราก็ตัดเล่นแล้วเมียเราเราอยากตายเองเรา นักเราอะ นี่ดูเมื่อเขานอนที่แรกละอยู่ค่ะคือเป็น นภาสลามีนะ
มันบ่มีหยังดอก อยู่เลย มันบ่มีหยัง มันบ่มีก็ พักยังหลาย
ห่อห้อมดอกผักกระแยง ยามนี้แหล้วยังบ่เห็นดอกผักกระแยงอยู่ปีนี้
มันเดือนที่สอง
มันคือจิแม่นอยู่
มันเดือนที่สองเลยยังบ่เห็นยังจะแม่นยังอยู่
ยังมาทันฮอด
สักกะ
บ่ทันได้ฮอด
โอเค
โอ้ยสิบเอ็ดยังมาได้เด้
โอ้ยหาก็ได้สิบเอ็ดหาก็เป็นโค
เพิ่งได้หาคำเองเนี่ย
ฮะ
เออ
นี่ได้สิบมือเนาะ
อีกซิปเปอร์ผุนฮอดเดือนสิบทองก็ได้ แค่ในฮอดเดือนลาวกันนะเดือนสกลแห่งกันยังไกลแล้ว
ให้เก้ามื้อมันติเบิดเดือนนี้
นะนั่นคือบ่ได้ที่เอ็ดใจเพลงก่อนนะ
อืม
เออฮะ
มันเบิร์ดแฮมพูดจะ
ฮะ
ออกไม่พูดจะเป็นเดือนสิบทอง
มีทางแฮม
ฮะก็เริ่มแฮม
มันหากะแฮมหาคำ
แฮมหาคำเดือนสิบเอ็ด
ดับพุ่นมิดดับ
เดี๋ยวมันดับจังจังเพ่งกับเบิดเลยเดือน
ผู้ขี้เพ่งก่อนจังได้
โอ้ยเพลงก่อน
ดับก็คือมื้อสุดท้ายก็คือมื้อวันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้อ้าวสมมุตินะ อันนั้นมื้อดับแม่นมื้อส่งท้าย เฮงก็แม่นเดือนใหม่
เครื่องสิบห้าขั้นว่าเดือนจะขั้นว่าเดือนนั้นถ้ากลกับวันที่สิบห้าน่ะเป็นวันเพ็ง
อืม
เออ
เป็นกลางมื้อเป็นกลางเดือน ก็สิเบิดเดือนแล้ว
เพลงจังดับ
ชูตายมันเกิดมา <laughs> ชาวกว่าปี
ออกใหม่
อิ๊ว
มันบ่
ออกใหม่ก็คือเพลงกลางเดือน
ออกไม้เดือนออกไม้ก็เป็นเดือนแรกๆกันเป็นมื้อช่วงแรกๆของเดือนนี้
เป็นวันที่หนึ่งถ้าว่าวันเดือนสากลก็ได้ออกใหม่นั่นคือวันที่หนึ่ง
อืม
เพลงคือกลางเดือนค่ะ
เฮงคือกลางเดือนบัด
อืม
ดับคือสิ้นเดือน
ดับแล้วคือท้ายเดือน
โอ้ งานลอยกระทงกูนี่อีกเดือนปลายตัวนี่
เออเฮ้อ
ยังบ่หึง ยังอีกจักมื้อมันยังอีกจักสามมื้อจักสี่มื้อ
เจ้าก็มือ
อีกจักสี่มื้อหรือก็ได้ลอยดอกกระทงหรือสิลอยหันอังคารก็ลอยบ่
ไม่
ไม่ลอยอังคารเนี่ย
ไปปาร์ตี้เลย
เออนะ
<laughs>
เราจะไปลอยอังคาร
เขานัดเขานัดหาไปปาร์ตี้
จ้ะ บ่
อืม
ขนาดไปปาร์ตี้
สาวนัดไปปาร์ตี้
หรือขนาดดีๆเด้อหรืออย่าไปลอยอังคารก็พอ ปาร์ตี้ก็คือปาร์ตี้
กูไปปาร์ตี้
ไม่ต้องย้ำก็ได้อ้วน
เขานัดกันไปกินเบียร์
บ่
ไม่ต้องย้ำก็ได้มั้ง
แล้วมันสิได้ไปลอยอังคาร ก็สิลอยอ่องลอง
สี่ไอ้น้องโอ้บ่เห็นน้องสาวพี่น้อง
นี่ตะวันลอยอ่องลอง
ไปไกลๆ ตั้ง
บ่เห็นน้องสาวฮะ คลิปนี้ก็สิยาวๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสี่ไอ้น้องเนาะ
ให้เจ้าลอยอ่องลอง
ตั้งอยู่กลางหน้าเป็นจะได้
โดนๆจะสิได้เห็นเทื่อหนึ่งสี่ไอ้น้องรวมกัน
อ๋อ
ขาดอีกคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยคนที่ห้า
ตัดกับผมสั่งมัน
ผู้ที่หาอยู่ไกลพูด
บวกได้ดอกน่าจะมาได้เลย
เออ
ใกล้เป็นแห่งได้สกลนครนี่
สามผักโคงแวบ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 โยกมาสามบาทฮอด
มันไกล
สกลนครใกล้อะไร บ่ได้ใกล้จากมุกดาหารไปได้ดอกหน้า
มันอยู่ในแผ่นดินเดียวกันนี่แหละ
เออกับแผ่นดินล้านช้างแหละ
น่ะกูเอาถือปั๊บ
หากมันแยกซุมื้อนี่บ่แม่นแผ่นดินเดียวเด้
แต่แผ่นดินเดียวแหละมันที่ง้อยอยู่ไสมันง้อยอยู่ที่ดินเดียวกัน
แต่กี้นะมัน บ่อันนี้แผ่นดินลาว
ได้เชียร์มวยถูกคู่แล้ว
คันว่าว่าเพชรธรณีอันเดียวกันละแม่น
แต่ยังหน่อยกันแน่นี่
เป็นหยัง
การกัน
โอ้ยกูจะมีเด้กูสิจะอุดเบิ่ง
บ่ได้ ผู้ใดเนาะจูดเนาะ
จักยี่ล้าน
บ่มาพี่เนี่ยเด้อจักคลิปลูก
เขาจูไล่นกปะจ๊ะ
เออเขาไล่นกเขา มากินข้าว
ข่าวล่าบอลหรือข่าวไฟสว่างเขาเลยไม่แก้วบ่
เอาแล้ว
เย่เย่แก้ว
บ่เขาติดศูนย์นะนะ
เกี่ยวงามเนาะข่าวว่า
แก้วศูนย์
โอ้ยเขาติดศูนย์
นั่นน่ะ
ติดศูนย์
งามอันนี้
บูบี้ยาศูนย์ศูนย์นี่ค่ะ
ก็แม่นเหรอติดศูนย์
แล้ว เนี่ยเขาหน้าวานท่านคุ้มหยาได้นะงะ
งามกว่าหอดขาวดำ
งามกว่าขาวดำอันนี้
เขาก็พักอันนี้
แล้วคนนั้นเกี่ยว
เขาตัดเอา
เกี่ยวแล้วแล้วเกี่ยวแล้ว
เขาตัดเอา
เราเกี่ยวก้ามพุ่นทั้งเทียงละพุ่น
ผู้ใดอ่ะนะยังจักมันเป็นห้องฮิลไว้ได้ผู้ใด ผู้ใดเขาอยู่ใดเพียงจัก
โอ้ยก็บ่แม่นอันเด้อัน
ห้องไปซูนมาจ้ะ
เออ
แม่นบ่จัก
ห้องทิศศูนย์ผู้แล้ว
เนี่ยเขาตัดเอาทางไหนเขาบ่เคยเกี่ยวแบบที่แล้วแล้วเขาบ่เกี่ยว
บ่แม่นห้องฮิลไว้ฮิลไว้นี่นะก็ค้างใกล้ๆ
เกี่ยวงอมๆอยู่ได้ผู้เดียวค่ะ
เฮ็ดไว้แล้วเกี่ยวเอา
อย่าเป็นกล้ามมาจ้ะ
มันตกมันตกขึ้นเด้อ
เราเก็บเป็นกล้ามเอาอะไร
นี่ดอก อ้ายอย่ามาเกาะคอฉันนะ โอ้ยเข่ากับเข่าตี
มันจะเตี้ยแต่มันก็เลี้ยงมึงได้
เจอเขากลาง นักคนนี้เวลามันลบตรงนี้มันธรรมดาได้
ปีนี้บ่คอร้ายหรอกคอจักร้อยสอบก็พอหรอก
นี่ขอลายแล้วเขาจะคิดตอบพอ
ที่ชอบเนี่ย
หมายถึงอะไรสิบสอบ
ขาย
เงิน
หาย
บอกมันจะเอาขายแม่
ตัวกองเงิน
<laughs> ตะกองเงิน มัน
ก็คือแม่ขายเลยตัวกองเงิน
บอกอะไรเขาจะคิดตอบพ่อกิน
ขนาดฉันเห็ดหน้าฉันยังบริการของสิบเฉกเลย
นอก
เฮ้ย ปีแรกนี่พลาดมาได้พ่อใหญ่เอาไปเบิดเลย
บูบิ
โทรศัพท์มึงสี่พัน
แม่ฉันขายงัวได้
โอ้แม่นงัวเธอก็ไปทางไหนหมดแล้ว
กระทั่งกว่าฉันก็ได้ชื่อว่าฉันขายงัวกินตัวน่ะ
กู ขายเขากูเห็นหน้าขายเขาปีนี้กูขายฮอตก็สิบสอบครับ ว่าสิบสอบจัง
โอ้ยซานี่ ยังไม่ได้ของไฟเป็นของเจ้าของเลยฉันเห็นหน้ามัน
ขายไป
ฉันไม่ได้อะไรเลย โทรศัพท์ฉันก็ขายวัว
ปี ปีนี้ก็
โอ้
โอ้เห็นแล้วนี่ก็เป็นขายเราได้บริษัทได้
นี่ก็บลดเกี่ยวนะเยี่ยมฉันนะดี
ฮะ
นี่ก็บลดเกี่ยวนะได้ดี
โอ้ย
โอ้ย
ถ้าชื่อสอบ
มันเลยโดด
เกี่ยวมันเหียร้ายวะ
แล้วพันกูอ่ะ
อ๋อคันขับ
สอบหนึ่งสิบพันสิบ สิบสามพัน
เกี่ยวใด
อยู่ใต้
อืม
ว่าใด
อืม
บ้านเฮาคือการที่บ้านจ้ะ
สิบสามพันอยู่คุณเขาขาย
หญ้าลายแห่งกระเซกหญ้าลายแห่งกระ
อือ
สองหาซิบเขาก็ยังบ่ลงหาหญ้าลาย
อุ้ยอยู่พี่นะสอบละ สามสิบห้าเป็นอย่างต่ำ
สิบสามพันอยู่คุณสอบหนึ่งเขา
ของแม่ดำเด้
ของยายจอดเจ๊หยาลายนะเขาบ่ลงเราสอบหาที่พันเราจ้างเขาหาที่พัน
เกี่ยว
อ่าที่พันเขายังมาเอาสิ
อืมเขายังบ่เอาเขายังไปอยู่
บ่บ่บอกเขาว่ามันถูก
มันหยาลาย
โอ้ยมันเป็นสีนี่เข่าเขาดำคือแล้วนี่นี่
เออข้าวดำนะข้าวละสามสิบพัน
สอบละสามสิบผู้ใดเด้อ
สามพันคุณร้อยสอบกะล้านไป
สิบสอบกับสามแสน
อันนี้เราสอบประจำละ
สอบละสิบสามพันบ่สิบสอบกับแสนสามเนาะ
นี่เขาว่าอยู่ว่าสามพัน
อืมรอยสอบละล้านสาม
ล้านสาม
คือกลัวเป็นสามเสา
สามเท่าสี่เท่าละ
ไปจ้างอยู่ลงมาประเทศ ทั้งพูดคือถือทั้งเฮาคือเพลงจ้ะ
ทั้งเฮาเขาค่าค่าน้ำมันเขาเดินทาง
เข้ามาแต่ใส่
โอ้มันจะได้ไปสอบมัน
อือก็ใกล้ๆถึงย่อยลงมากับห้อง
มัน
เอา แต่ยังว่าค่าน้ำมันเขาแพง
ว่ามันก็ห้าโลดจะคล้องดูดข่าวอยู่ว่าเอ้ยไปทัวน่ะ
บอก
เออ
เป็นตาคืออยู่แต่เขาจะเอาบริสุทธิ์
เออยามนั้นมันก็เอาลงเกี่ยวเลยดิเอาไปเพื่องงวด
มึงเอารถ
มันก็ไม่ได้เพื่อนในงวดหรอป่ะ
ว้ายมันอัดเครื่องมาเลยโลดรุ่นนะทำไม
รุ่นได้รุ่นมาในบ้านฮะบริอัดเฟือง
บอ
เนาะเอารุ่นต้องอัดเครื่องมาเลยโลดเกี่ยวแล้วมันอัดเครื่องมาเลยโลด
เออทัวมันรวยซะก่อน
import มาจากกัน
แล้วยังว่า
import มาจากเมืองนอกเหรอ
บอก เฮาก็ไปหาผัวรวยๆก็เด้อซั่นน่ะ
มาที่ขาวซ้ายก่อนดิ
โอ้สิบแปดนาทีพี่น้องเกินถ่ายคลิปนะ
เดี๋ยวไผสิตีไผแล้ว
ตีบ่แพ้ไม่กูตีซอย
<laughs> คนปืนก็สิบ่จ่อหน้าผากทั้งอ้ายทั้งน้องจะบ่
โอ้ปืนกูลูกที่จอก่อน
ถ้าสิบรรกายเหตุกับอ้ายกับน้องเฮา
ก็จ้างคลิปมันสิบ่เละ
พี่น้องเอ้ยยาวๆในเด้อคลิปนี้
ยาก พอกูตายก่อน
อีกจังหน่อยก็ตัดแล้วพื้นที่เต็ม
คนรวยก็จะเบิ่งหาได้กว่าซุมื้อนี้คันบ่บุญอลีโล
เอาตัวเองให้รวยก่อนให้
ไม่มันบ่เกี่ยวดอกเว้ย
เอาคนรวยอ่ะ
เป็นไงเฮีย โอ้ยเพิ่นจ้างเพิ่นลาก็จ้างเฮิงตายแต่เนาะผู้จ้างเนาะ โอ้ มาให้แหน่จักหาน้องวาย
เปิด ค้าขายเป็นเล็กหน่อยเอ้ย
อิหยังก็
ค้าขายเป็นเล็กหน่อยสามร้อยปี
สามร้อยปี
ฮอดอยู่บ่สิบปีที่อยู่
มึงจะเป็นแม่มดเหรอ
ชาตินี้บ่ได้ขี่วิโก้ดอก
เป็นแม่มดใช่ไหม
ในสตีดมันก็พอแล้ว
ก็ได้ขี่ดูอยู่ได้พี่โก
สงสัยเขาจะขาเขาจะขาได้ตั้งแต่อายุร้อยปีเลย
โอ้ยร้อยปีเขาบ่ขา คันวิทย์ร้อยซาวไปแล้วแม่นเตรียมโลด
ตายเอง นานตายมัน
แท้มันก็จะมาพูดมาพูดเดี๋ยวไปสิหา มันก็มานานตายแท้
ขายค่ะสามร้อยปีไม่ซื้อประเทศได้ประเทศดึงเลยเหรอ
โอ้ย <laughs> ตระกูลฉันคือสิบ่มีผู้ใดเทียบ
มีก็ดังจีนแหล้วตัวมัน
ปีนะหาพันปี
หมื่นหมื่นปีบ่เห็นติ
เป็นหมื่นเป็นแสนปี
หมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
แต่บ่เคยหอดแต่คน
ของเฮา
โอ้ยฮอดแปดสิบเก้าสิบอยู่บ่เดะ
ขอให้ทำหาเจริญหมื่นหมื่นปี
โอ้ยพันปีของเฮาหั่น
อยู่ได้เก้าสิบก็ถือว่าสุดๆแล้วไปหอดร้อยนี่คือว่า
แดดออกแล้วจ้าพี่น้อง แดดออกแล้วจ้า
ของเฮาน่ะพันปีเด้เนาะของเฮาน่ะ ของเจ้ละหมื่นกับไทเฮาน่ะ
แดดออกแล้วจ้าสี่ไอ้น้อง
ก็คือจะตายยังฮอด แปดสิบ โอ้ยอยู่
เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยห้าสิบปีก็บ่อยากช่วยยาก
พูนแดดมาแล้วจ้าพูนฝนตกแต่ว่าแดดออกฝนตกตามโง่เนาะตามนี้แหละ
อยู่ซับซับเก่ากูกูโอ้ยหมื่นปีกูอยู่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าไปแล้วจ้า
กูอยู่ไป อยู่ไปเบิ่งโลก
ถูกค่ะถูก